สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ปูเป้จะมาอัด vlog ทำผมค่ะ โดยอาชีพหลักๆของตัวน้องปูเป้เองแล้วนะคะ ก็คือเปิดร้านเสริมสวยอยู่ที่บ้านค่ะ ยังไงแล้วก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ งานวันนี้นะคะจะเป็นงานปิดผมหงอกนะคะ สังเกตได้ว่าลูกค้าจะมีผมหงอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ขึ้นผมหงอกเต็มหัวเลยค่ะ วันนี้เราจะมาแก้ไขการปิดผมขาวกันเลยจ้า เราก็จะมาปรับสีพื้นนะคะ โดยการฟอกสีผมกันเลยจ้า เมื่อทำการฟอกผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำลูกค้าไปสระหัวค่ะ พอสระหัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเชื่อมแกนผมหรือต่อบอลผมนั่นเองค่ะ การต่อการเชื่อมแกนนี้นะคะ ก็คือทำให้ผมลูกค้าแข็งแรงจากการทำเคมีมานั่นเองจ้า เป่าเป่าให้แห้งเลยนะคะ สีพื้นที่เราต้องการในวันนี้ก็คือเราไม่ต้องการสีพื้นที่มีความสว่างมากนะคะ เราต้องการสีพื้นที่เอ่อมีความสว่างปานกลางค่ะ เพื่อที่วันนี้เราจะลงเป็นสีแดง สีแดงทับทิมค่ะ หรือว่าสีแดงออกม่วงๆนั่นเองค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า แล้วจ้า สวยไหมคะ ว้าว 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 สีผมสวยมากเลยนะคะ ดูสิคะ มีความเงาและเรียงเส้นมากค่ะ ผมก็จะสีความสม่ำเสมอมากเลยนะจ๊ะ สวยไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สนใจมาทำผมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรได้ที่ใต้คลิปนะคะ ปูเป้จะทิ้งลิงก์ Facebook และ ไลน์ เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ยังไงแล้วก็ฝากติดตามร้านปูเป้ซาลอนอำเภอปราสาทด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องปูเป้ Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ